วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์กระแตกันค่ะ
อืม
มาตามมาตามมา
วิดีโอใช่ไหม
เออ
เอาเข้าด้วยมาได้มาแล้ว
นี่ เพื่อนสาวเรา
ลงก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องมี
เฮ้ยเราเริ่มแล้วเว้ย
มาลูก
เขาอัดวิดีโอกัน
เดี๋ยว
เอาให้พูดหน่อยพูดหน่อย วันนี้นะคะเราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดกระแตค่ะ เพื่อนสาวเราเอง กล้องไปใกล้ๆหน่อยไปกล้อง
อย่าผ่าเรื่องเก่าถึงอันนี้อะไร
หัวอดแดด
ไม่มีอะไรหรอกไม่เสียดายอะไรนะ ตอนนี้กี่โมงอะ
เฮ้ยกี่โมงแล้ว
ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลยเนี่ย
กี่โมงอ่ะ เราจะเริ่มจุดเทียนแล้ว
ตอนนี้ 42 พอดีเลย ตอนนี้42
48 แล้ว8 9 50 เมตร
เอาไป ให้ไปดู มันถ่ายไม่อยู่
โอ้โหแม่
ไปใช้ไปไหน บอลเอาไปใช้ไปให้อย่างนี้ เหมือนเขาจะรอ กระแต ครับ
พ่อถือทองเลย
คือ ไปเลย พี่เขาจะเปิดตัว เปิดตัวให้หน่อยเอาคือไปที่ไหน
มันเห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
มันเห็นกล่องของพอแล้ว เอาลง เห็นแต่การจะปากมันรู้มันร้องไห้มันร้องไห้ เปิดเร็ว 1 2 3
3 4 5 6 7 8
Happy birthday to you
เค้กเค้กเค้ก
Happy birthday เข้าไปในเข้ามาในเข้ามาในเฮ้ย
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
ข้างในเข้ามาข้างใน
เข้ามา
เพื่อนเข้ามาข้างในหมด
Happy birthday
ครับเข้ามาครบครับเข้ามาครบครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา
เจ้าของมันเกิดอยู่ไหนเจ้าของมันเกิดอ่ะ
แต่เอาอธิษฐานอธิษฐาน
มีคนมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะเนี่ย
นั่นเนี่ย
ไหน
เราเร็วแต่เทียนหักแล้ว ใครความสุขมากๆนะ
เอามีคน
สงสารเพื่อน
คนเซอร์ไพรส์มา
มีคนมาเซอร์ไพรส์ด้วย
ไปของขวัญนะครับพี่ของขวัญน่ะ
ของขวัญ อุ้ยของขวัญของขวัญดิ
รับของขวัญหน่อยรับของขวัญหน่อย รับของขวัญหน่อย
อยากได้แบบนี้บ้างอ่ะสูงเลยอ่ะ
รับของขวัญสิ
กระแตน่าเกลียด
ข
ขอบคุณพี่เขาสิ
ตบมือตบมือตบมือหน่อยเร็ว
พี่เขาไม่เข้ามา
โอ้ยสงสารเพื่อนมากเลย
ก็เบลบอกว่ากระแต
ไม่ว่า
ข้าวอ่ะว่ากระแต
ไม่ได้ว่าทำไมว่ากระแตวะ
ไม่ได้ว่าแม่แต่
อ่ะแต่กินเค้กกินเค้กเต้าหายเต้าหาย
ต้องหาย
เอาที่เอาที่เอาที่เอา มูสาไปซื้อมาหายด้วยเนี่ย